จ้าสวัสดีจ้า
ต้มขมก็มาอาหารสิงโตก็มีสวัสดีลาบขม อันนี้ไฮไลท์ร้านแม่แต๋วสกลนคร
ร้าน หน้าหน้าค่ายทหารค่ะ
หน้าค่ายทหารนะคะ
ติดถนนใหญ่เลยนะคะถนนนิตโย
กลัวถามอีกค่ะ
ถนนนิตโย
มาจกละเด้อ
หน้าเก้าศูนย์เก้าค่ายทหารนี่เลยสถานีวิทยุ
อืม เอานี่ไปก่อนสิ ขอโทษโทษโทษน้องแอม
อืมอืมอืมก็
เออมามาตรงกลาง
อืม
เดี๋ยวจกไม่ถึงแดดซองนั่งตากแดดด้วยนี่เพราะว่ามันหนาว
ปลาผักเลยผักมันมีผักแพรวเห็นไหมกินกับลาบเห็นไหมผักแพรว
อืมอืม อืม
อืมอร่อย
ไอ้หนิงส่งพิกัดไปให้แล้ว โอ้ <coughs> เขาปอกไว้นานเปล่าเนี่ย ลากขึ้นเลย อืม
อืมอร่อยมากเลยค่ะก้อยอ่ะ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เนี่ยอร่อยมากเลยป้า
เรากินกันสองคนจกเลยนะ
ป้า อร่อยมากเลยผมดี
อืม อืมอืม
อืมร้อนๆลวกคอ
อืมส้มตำก็อือหือเลย
อืม
อืม
ป้าอร่อยไหม
อืมจะ มีทอดเนื้อไหมเนี่ย
มีปิ้งย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืมมีแต่ว่า ไม่กินอันนั้น
ทอดเนื้อ อืม
อืม ใช่เลย ผักกาดหินเขา
ทานเนื้อ
โอ้ยคือตกมาแห้งแต่ละบาทนี่ยายอ
อืมื
มผักกาดหิน
แซ่บแซ่บหนูก็ไม่ได้กินแบบนานแต่ป้า
เออ
อร่อยมาก
โอ้ยผักกาดหิน เฮียสะเฮียซ้ายพุ่นนะ ตำมะฮง
อร่อยมาก
โอ้ย คุณนายแอมพาเพลิน
สายกินค่ะ
เจ้าถิ่น
สายสายกินค่ะสายกินงามขนาด
บินมาหาเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นพากินของแซ่บ โอ้ยข้าวเหนียวมดติ๊บอีกแล้ว
โอ้มาต้องจ้ำแม่ป้ามันอร่อย
อืม อืม
อืมผักแพรวหนูชอบอร่อย
อืม ตายแล้ว สารแหน่
อืมสวย
มันคืองามคักแท้ อืม
สนามบินใกล้ๆออกจากสนามบินมาไม่ถึงสองนาที
เนี่ย ร้านติดสนามบินเลย อืม
ตอนเที่ยงไม่มีเก้าอี้นั่งนะคะ
อืม
เพราะมันติดศูนย์ราชการ
ร้านกว้างมาก ที่จอดรถก็พร้อม
มาเปิดร้านเขาค่ะร้านเขาเพิ่งเปิด
อืม เดี๋ยวเราไปโต๊ะที่สองนะ
<laughs> น้องปิ้งย่างมีอะไรบ้าง
ไก่ย่างส้มตำครับไก่ย่าง
ไม่พวกเนื้อล่ะพวกเนื้อมี
พวกเนื้อมีแต่เนื้อแดดเดียวทอดครับ
เอาเอามากินได้ไป
เอากี่ไม้
เอาโอ้มันเป็นไม้บ่ลูก
ใช่
เอามาสองไม้ก่อนที
เอาร้อนๆอุ่นร้อนๆหน่อยๆเด้อ
อืมแอม ไม่ต้องไปไกลเลย
หนูไม่เคยได้มานั่งกินไงป้าหนูไม่รู้ปกติลูกอะมันจะสั่งสั่งสั่งไลน์แมน
อืม อืม
สั่งส้มตำไก่ย่างลูกอะสั่ง
ไม่ไม่ไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะ
อืม อันนี้ปลาเด็ดไหม เนี่ยหนูชอบเลยอะ ไม่ได้กินนานแล้วไง
อืม มัน
มันลวกคอคมเลย
รสชาติมันใช่เลยอ่ะ
ลาวๆดี
เออ รสชาติที่หาไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้ย บักเพชรมันมีหน้าที่เดียวมันบ่
<laughs> ใจมันเห็นอย่างไรป้าให้มัน
โอ้ยให้มันไปเต้นห้องแล้ว
มันเป็นร้องเพลงกับอะไรได้
เออมันมีหน้าที่เผ็ดด้วยนี่ อืม
โอ้ไม่ได้กินแบบนี้นานแล้ว
อืม
มีข้าราชการมาถึงทหารก็เลย นี่เลย โอ้น้ำนะ
ฮะ
เราดูนกน้ำ
อืม
ลืมลืม โอ้กาแฟก็มีเหรอ
เอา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 กาแฟเย็นดีกว่า
กาแฟกาแฟได้ยังคะ
กาแฟเย็น
กาแฟเย็น มันมีเอสมีลาเต้นะคะปูป้า
เอา เขาชงอะไรอร่อยล่ะ
แล้วแต่ป้าชอบ
คาปูคาปูเย็น ตายเป็นตาย โอ้ยอากาศเย็นๆต้มสดร้อนๆต้องกินตากแดดอะหนาว สะระแหน่ โอ้ยมันคืองามแท้ กินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ